คอลเลกชันนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงคะ ดูเราสดใสรับคอนเซ็ปต์เขาเลย
สดใสมากๆ อยู่ตรงนี้เหรอคะ
อ่าอ่าฮะ
วันนี้หนูก็ได้มาอีเวนต์ค่ะ เป็นเปิดตัว Uniqlo X กับ Marimekko ซึ่งชุดที่หนูสวมใส่ในตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ซึ่งเขาจะมีทั้งหมดเอ่อสองคอนเซ็ปต์ด้วยกันก็คือพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตก
อ่า
หนูอยู่พระอาทิตย์ขึ้นค่ะ
สดใสเลยยามเช้า
อ่า เป็นตัวแทนของพระอาทิตย์ขึ้นสดใสมากยามเช้า
อ่าฮะ อ่า
หาวไปหลายที
เห็นแล้วมันเป็นยังไงบ้างมันโดนใจเราขนาดไหนสำหรับคอลเลกชันนี้
หนูชอบมากค่ะ เพราะว่าคอลเลกชันนี้คือหนูเห็นมาตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะ เห็นจริงๆไม่ได้เห็นคอลเลกชันนี้ เห็นมาตั้งแต่ต้นปีแล้วที่ Uniqlo ได้ร่วมกันค่ะ กับเอ่อ Marimekko ค่ะ ซึ่งเพิ่มความสดใสแล้วก็น่ารักมากๆ ซึ่งปกติที่บ้านหนูเป็นสาวก Uniqlo อยู่แล้ว
อ่าเล็งไหมคะว่าชุดแบบนี้เราจะไปเที่ยว plan ทริปไหนนี่
คิดอยู่ค่ะว่าว่าเราจะไปที่หนาวๆที่ไหนดีอ่า
เออ
เพราะว่าก็ต้องมี Uniqlo ไปด้วย
เอออันนี้ก็คือชอบเลยทุกชิ้นว่าเพราะว่าเห็นบอกแล้ว wishlist ไม่มีก็คือจะเอาทุกอันเลยใช่ไหม
คือหนูเป็นคนที่ถ้าเลือกอะไรไม่ได้ก็คือจิ้มจิ้มทั้งหมด
เอาหมด เออ
แล้วเดี๋ยวได้ใช้แน่นอนค่ะ เพราะว่า
อ่า
Uniqlo เป็นเสื้อผ้าที่ timeless สามารถใส่ได้แบบทุกยุคสมัยเลย
อ่า แล้วมีคำแนะนำให้แฟนๆไหมที่อาจจะแบบเลือกไม่ได้อย่างเราอย่างเงี้ยแล้วเขาต้องเลือกอ่ะ
อ่าโอ้ต้องเลือกจริงๆใช่ไหมสำหรับใครที่แบบว่าเลือกไม่ได้เพราะว่าชื่นชอบทุกอันแล้วจำเป็นต้องเลือกจริงๆก็ ก็เอาเป็นว่าเก็บสะสมก็ได้ค่ะ อ่าพร้อมเมื่อไหร่แล้วค่อยเก็บทุกตัว
อ่า ก็จะให้ทุกอันอยู่ดีนะเออ
ก็ยังต้องซื้อเออ
เลือกไม่ได้อยู่ดี
เลือกไม่ได้
ไปเรื่อย
อ่ะงั้นฝากเลยค่ะพรุ่งนี้แล้วจะได้เริ่มช็อปกันยังไง
ใช่ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกนะคะ Uniqlo กับ Marimekko นะคะ ก็สามารถช็อปได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปหรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ ฝากด้วยนะคะทุกคน
อ่ะค่ะตรงนี้
คุณยดาค่ะ ช่วงนี้ออกอีเวนต์
ค่ะ
งานถี่ๆเลยนะคะคุณ
ถี่มาก
ที
เออเป็นไงบ้างคะเป็นดาราสาว
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพี่ๆสื่อเนี่ยแหละค่ะให้พื้นที่หนูแล้วหนูก็พูดของงานผ่านตรงนี้เรื่อยๆ
เออมันถือมันมันถือเป็นช่วงที่งานแน่นถี่ๆสุดเลยไหมคะในช่วงปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะปีนี้ถือว่างานแน่นที่สุดแล้วค่ะก็ปกติแล้วจริงๆทำงานหนักมาตลอดแต่ part ก่อนอันนี้มันจะเป็น part การแสดงหนูจะไปออกกองถ่ายมากกว่าแต่ว่าครั้งนี้ปีนี้คือก็เหมือนเป็นปีที่ผลงานออกมามากกว่าแล้วก็เป็นปีที่แบบมีอีเวนต์มีอะไรเงี้ย
เรียกว่าเป็นปีทองได้ไหมยดาปีนี้
ปีทองได้
นอนน้อยหน่อยแล้วก็โอเคใช่ไหมได้นอนน้อยหน่อยอย่างนี้
หนูนอนน้อยได้ค่ะเย้
ขอให้มีงานก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ขอให้มีงานก่อนแล้วก็ดีใจได้มาเจอแฟนๆด้วยค่ะ
อ่า
อืมเราเคยคิดไหมว่ามันจะปีเนี้ยจะเป็นปีของเรา
จริงๆไม่ได้คิดเลยค่ะ แต่ว่าแต่ว่าเหมือนที่ผ่านมาเราก็แบบตั้งใจทำงานอยู่แล้วเพราะหนูเป็นคนที่ชอบทำงานใช่ไหมคะแล้วเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าแบบปีไหนจะจะต้องเจอกับอะไร เพราะว่างานหนูก็แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยปีนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ได้ทำงานรูปแบบใหม่ แล้วมีแฟนๆเพิ่มขึ้น
อื เห็นมีเห็นมีลงในไอจีว่าก่อนหน้านี้มีแฟนๆไปหาเราแค่แบบสี่ห้าคนสักสิบคนก็เยอะแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบใหญ่ขึ้นด้อมใหญ่ขึ้น
อ๋อ ใช่ก็ก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นเพราะว่าผลงานหนูอาจจะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักในวงกว้างก็เลยทำให้ยังมีแฟนๆอ่ะไปหาหนูเวลาไปออกงานแค่แบบสี่ห้าคนเอง
อ่า
แต่ว่าพอมาปีนี้ได้ได้มีผลงานที่เป็นที่รู้จักมากขึ้นมีคนแบบเอ็นดูหนูมากขึ้นก็มีแฟนๆไปหาเยอะขึ้นหนูดีใจมาก
แล้วมัน
ร้องไห้เลย
อุ้ยจริงเหรอมัน
อ๋อ
มันเริ่มคุ้นเคยยังพอไปเจอแฟนๆยังไม่ได้แบบอุ่นใจจังเลยวันนี้มีเขามาเลย
มากมากค่ะเหมือนจริงๆตั้งแต่ตอนที่มีสามสี่คนสี่ห้าคนหนูก็รู้สึกแบบดีใจมากๆแล้วเนี่ยค่ะคือมีแค่คนเดียวก็ถือว่าเป็นกำลังใจสำหรับหนูมากแต่พอวันนี้มีคนที่รักเราเพิ่มขึ้นหนูเลยมี energy แล้วก็พูดแต่ว่าหนูอยากทำงานหนูอยากทำงานเหมือนได้ออกมาเจอแบบเพื่อนออกมาเจอคนที่เขาแบบพร้อมจะ
อืม
support เราก็มีแรงในการใช้ชีวิตไม่ใช่แค่เรื่องงาน
อืม
อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกแบบทัดใจขนาดที่แบบเฮ้ยน้ำตาไหลเลยร้องไห้เลย
ก็จริงๆแฟนๆกลุ่มนั้นนะคะสี่ห้าคนก็ยังอยู่กับเราจนถึงวันนี้ยัง support เราอยู่แล้วก็มาเจอแฟนๆที่เขาแบบเพิ่งมารู้จักหนูได้ไม่นานแต่ว่าทุกคนเหมือนจะมักจะมีคำพูดให้กำลังใจที่เป็นคำพูดที่ ทำให้เราแบบ น้ำตารื้นนะคะ
อืม
ใช่
เราเคยคิดไหมว่าจะมีวันที่เราจะมีแบบแฟนๆขยายเยอะขึ้นขนาดนี้ด้อมใหญ่
ด้อม จัดแฟนมีตได้เลยเลย
ไม่เคยไม่เคยเลยค่ะแบบ แบบก่อนหน้านี้หนูก็จะคิดว่าหนูก็เป็นแบบเด็กธรรมดาคนนึงที่แบบเราก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอะไรแบบมากเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันแบบมันมาถูกแล้วหรือยังมันมีคนยอมรับในสิ่งที่เราทำหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอวันนี้ก็มีแฟนๆเหมือนมาเป็นกำลังใจแล้วก็มาบอกกับหนูว่าแบบเขาเห็นในสิ่งที่หนูกำลังทำอยู่อะไรเงี้ยหนูก็เลยยิ่งรู้สึกว่าแบบภูมิใจในตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองทำมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้นนะคะ
มันเหมือนเราอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อพวกเขาอย่างนี้เลยป่ะคะ
ใช่ค่ะอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทั้งทั้งรักตัวเองมากขึ้นแล้วก็อยากพัฒนาผลงานด้วยค่ะเพราะเหมือนเริ่ม
อืม
อุ้ย
เริ่มกดดันค่ะ
เอ่อนี่แฟนๆได้ยินก็น้ำตาไหลตามแล้วพี่ว่า
อืม เหมือนว่าปีนี้มันเป็นพิสูจน์เราสุดๆไปเลยยดา
ใช่ไหมคะ
เออ
ทั้งซีรีส์ทั้งละครก็ปังหมดเลย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างสำหรับ
หายจากที่แบบเหนื่อยสู้มานานเหนื่อยมานานอะไรอย่างนี้ไหม
หายเหนื่อยไหมเออ
หนูรู้สึกว่าหนูสู้มาตลอดเลยค่ะตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะคะแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกว่ายังสู้อยู่ก็ยังสู้ต่อไปก็ยังอดทนแล้วก็เหมือนที่ผ่านมาเราก็ยังแอบคิดว่าแบบเฮ้ยเราเราเหมือน มาถูกแล้วไหมเราจะมีกำลังใจไปต่อได้ไหมเพราะว่าเพราะว่ามันเหมือน กว่ามันจะถึงฝั่งทำไมมันนานจังอะไร
เออ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะแต่พอวันนี้มันมาถึงก็รู้สึกว่า มันคุ้มค่ากับการรอคอยแล้วก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เราเสียสละไปที่ผ่านมา
ถามอีกเรื่องหนึ่งอุ้ยคุณกับคุณแบม
ค่ะ
เป็นคู่จิ้นไปแล้วแบมยะยะแบมงี้
คู่จิ้นแล้วเหรอ
โอ้เขาเรือผีเรือผี
เอาเอาเรือไหนเรือไหน
จะเอาเรือไหนดี
ใครอยู่ด้านหน้าหลังบอกหน่อย
เขามีเรือ
ฮะ
ยะแบมหรือว่าแบมยะ
ผีแล้วนะ เออ
ตอนแรกอะหนูไม่เข้าใจใช่ไหมคะแต่เพิ่งเข้าใจได้ไม่นานนี้แล้วก็มีการตกลงกันแล้วค่ะ
เหรอ
เออเออ
มีการตกลงกันเกิดขึ้นเพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าสถานะหนูควรอยู่จุดไหน
เออแล้วยังไงสรุป
เออ เราเรายัง
พี่แบมพี่แบมเขาบอกว่าต้องเป็นแบมยะค่ะ
เพราะด้วยเหตุผลเขาเอาอะไรมามาโน้มน้าวใจเราว่าเขาต้องอยู่ชื่อก่อนนี่
หนูไม่รู้เหตุผลแต่ว่าพี่แบมเขาบอกว่าหนูดูแบบตัวเล็กน่ารักน่าเอ็นดูมากกว่า
อ่า
หนูควรที่จะแบบเป็นตัวน้อยค่ะพี่แบมเขาจะปกป้องเอง
ปุ๊กปิ๊กอยู่ข้างหลัง อุ้ย แล้วแล้วเป็นรู้สึกไงบ้างอยู่ดีวันหนึ่งมันมีแบบแฮชแท็กแบมยะยะแบมมาก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ว่าเอ๊ะ นี่เผาจริงหรือเผาหลอก
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
คือหนูก็ไม่รู้ว่าทุกคนไปหา moment จากจุดไหน
เออ
เราก็ไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่หนูแบบสนิทกับพี่แบมมันก็เป็นธรรมชาติที่เราแบบเล่นกันคุยกันด้วยความสนิทสนมอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าแบบแอบเล็งมาจากจุดไหนที่มองเห็นแบบเคมีของแบมยา
เออ เออ
เขาชอบเราตอนที่เป็นไอไทยกับพี่โตเกเพราะว่าเป็นหมาเด็กกับพี่ส
อ๋อ
บ๊อกแบ็กบ๊อกแบ็ก
าวเออ
แล้วนี่หนูเป็นหมาเด็กเหรอคะ
เป็นบ๊อกแบ็กไงหมา
ใช่เราเป็นหมาเด็กอันนี้พี่สาวคนสวย
ขายหมาเด็ก ขายหมาเด็กกับพี่สาวคนสวย
ได้ไหมได้ไหมถ้าเป็นหมาเด็กกับพี่สาวคนสวย
ได้
เอ
เอ
อ
อ
จริงๆก่อนหน้านี้หนูอยู่ตำแหน่งพี่สาวไม่ใช่เหรอคะแล้วพี่หมาเด็ก
เออ
อ๋อแต่เราอันนั้นทำไมพี่ไง
ย้ายตำแหน่งแล้ว
ย้าย
ได้ตำแหน่งแล้ว
เราเป็นได้ทุกอย่างหนูเป็น
เออ
เราเคมีสาธารณะนะ
ได้ทุกอย่าง เหรอคะ
เออ
เออ
อ่าเคมีสาธารณะ
เออคนก็
ไม่รู้ตัว
เออตอนนี้คนก็คาดหวังแล้วแหละว่า sapphic ยูริต้องมาสักเรื่องแล้วมะ
ยังไงเออ
อ่า
คู่เราเนี่ย
ก็ให้ให้เป็น ความคาดหวังของคนดูแล้วก็เป็นความเอ็นดูจากผู้ใหญ่
เออ
อืม
แสดงว่าตัวเราก็ไม่ติดถ้าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้มาเล่นอะไรที่เป็นแนวนี้ เอ๊ยยังไง ยังไง
ไม่ติดแต่คิดอยู่
คิดอยู่คิด
เออ
เออ
อยู่
เคยเคยอยากลองไหมพี่อะ
เออเพราะมันน่ารักมากแล้วตอนนี้กระแสก็มาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
น่ารักมากใช่ไหมคะ
ช่องสาม
คิดดูก่อน
เอออ่ะสำหรับความสนิทสนมของเรากับพี่แบมเนี่ย มันยังไงบ้างคนถึงแบบลงเรือจิ้นกันขนาดนี้
หนูกับพี่แบมก็รู้จักกันตอนขวัญฤทัยค่ะแล้วก็เหมือนด้วยความที่เราอยู่ในในเรื่องเนี้ยมักจะมีแบบตัวละครผู้ชายค่อนข้างเยอะอย่างที่ทุกคนได้ดูกันไปแล้วก็จะมีตัวละครผู้หญิงอยู่แค่แบบไม่กี่ตัวแล้วคนที่หนูเข้าฉากด้วยแบบบ่อยๆก็จะเจอพี่แบมอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วพอในชีวิตจริงอ่ะพี่แบมเขาก็อายุไม่เยอะ
เออ
แบบไม่ห่างจากหนูมากก็เลยเหมือน คุยเรื่องเดียวกันแล้วพอเวลาที่หนูปรึกษาอะไรพี่แบมไปเขาจะให้คำปรึกษาแบบดีๆกลับมาก็ happy เวลาอยู่กับพี่แบม
อ่า
ไม่ติดนะถ้าคุณจะจิ้น
พี่มายา ทำหน้าแบบ
อ่าไม่ติดนะถ้าคนจะจิ้นต่อไปเรื่อยๆ
จิ้นได้ค่ะขายของเลยวางแผงแล้ว
เออ เอ
เออเริ่มแล้วการตลาด
อ ซีรีส์ต้องมาแล้วละขนาดเนี้ย
นี่จดจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะทุกคน
ไม่แต่แบบดูมีรับลมคมในเหมือนจะมีหรือเปล่าคือ
เออ
เออ
ดูแบบว่า เอ๊ะ
เลิกลากลอกแรก
เออมันดูแบบว่าอันนี้เหมือนกัน
มึง
เออ
นะอะไรเงี้ย
จับผิดอ่ะ
เออ
จับผิดเหรอยอมรับเหรอ
ใช่ใช่
ก็มีติดต่อมาค่ะ
เป็นซีรีส์แนวนี้เลยใช่ไหมคะ
อ่า
มีทั้งภาพยนตร์ทั้งซีรีส์ค่ะ
ที่เป็นแนวนี้เลยใช่ไหม
ใช่
คู่กับคนนี้ไหมคะหรือว่ายังไง เอ๊ะเอ๊ะ
เออ
เอ๊ะเอ๊ะจากที่ไม่มีพิรุธจะมีพิรุธแล้ว
ใช่อยากมีมี
จะบอกให้ว่าอยู่ตรงนี้ไม่ต่างกับอยู่กับรายการโหนกระแสนะ
เดี๋ยวก่อนเธอสิเธออย่าไปพาดพิงถึงเขาสิ
อยู่กับพี่หนุ่มกรรชัย เริ่มร้อนแล้วเนี่ย
อ่ะเราจะได้เห็นใกล้ๆเร็วๆนี้ไหมหรือยังไงต้องอดใจรออีกเมื่อไหร่อยาก
ก็ให้
ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการคุยคุย
ฟินแล้ว
อ่า
ยังยังไม่ได้รับปาก
ก็ไปรอลุ้นกันเนาะ
มาลุ้นกันทุกคนอยากให้หนูเล่นหรอ
อุ้ยมันต้องมันต้องมาแล้วไหม
ใช่
อ่ะทุกคนก็ต้องเชียร์กันละค่ะเชียร์กันเยอะๆเลย
อ่า
ได้
โอเคนะคะขอบคุณค่
นะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะ